สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้สองทุ่ม หนึ่งนาที วันนี้วัน อาทิตย์ ที่ยี่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้าวันนี้วันอาทิตย์ครับ เมื่อวาน งดไลฟ์สดไปหนึ่งวัน นะครับ ก็ เนื่องจากคุยงาน กับ คุณโกนะครับ ที่ หวังนะว่าเผื่อคุณโกจะ นึกออกว่าจะช่วยโครงการโอโซน เค เอ็ม ของเรานะ ให้ กว้างไกลนะเพราะผู้ป่วยที่ยากจนมีเยอะเหลือเกินนะ ก็พอดีคุณโกเข้ามานั่ง ใกล้ๆแล้วก็เปิดประเด็นคุยกัน ทีแรกว่าจะไลฟ์สดอยู่ครับ แต่ว่า พอ คุณโกว่างที่จะมานั่งนะเพื่อจะสนทนากันเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงดไลฟ์สดแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาในห้องแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ ใครเข้ามาก่อนก็ รอกันก่อนนะฮะ วันนี้ไม่มีทำสมาธิแน่ๆนะครับเพราะจันทร์พุธศุกร์ ถ้าสะดวกเราจะทำสมาธิกัน แต่ถ้า ไม่สะดวก ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ ก็คงต้องขอเลื่อนนะครับ แต่ก็กำหนดไว้ก่อนนะว่าจันทร์พุธศุกร์ นั่งสมาธิแบบ ด็อกเตอร์โจดิสเพนซ่านะฮะก็เป็น ด็อกเตอร์ที่ ผมว่ามีคุณประโยชน์กับโลกใบนี้ นะฮะ สวัสดีครับพี่บุตรนะฮะ สวัสดีพี่นึกด้วยนะฮะ เห็นดูใน TikTok นะฮะพี่นึกพี่บุตรนี่ก็ ดีฮะมี กิจกรรมนะฮะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่ น่าสนุกนะฮะใน TikTok นะทำเองยัง ไม่ได้ว่างเข้าไปศึกษาเลยนะฮะ เห็นหลายๆคนนี่ก็เก่งเหลือเกินนะฮะเก่ง มากๆในการทำคอนเทนต์ TikTok นี่ก็ผมว่าให้ความบันเทิง ให้ความสุขกับเพื่อนมนุษย์ได้เยอะเลยครับ เพราะ เป็นคลิปสั้นๆ จะเอาสาระก็ได้นะครับหรือจะเอาวิชาการก็ได้นะครับอันนี้ ได้ดูมาแล้วก็ชื่นชมเลยฮะ ชุมชนใน TikTok นี่ หลากหลายเหลือเกินนะครับ ไอ้ส่วนตัวผมนะตอนนี้ที่ตั้งใจว่าจะไลฟ์สดใน YouTube นะด้วยงบประมาณ เรียกว่าต้องไปซื้อซิมใหม่อีกนะฮะ หรือ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะค่าใช้จ่าย ในการ จะ ซื้อซิมรายดงรายเดือนหรืออาจจะต้อง มือถือเครื่องใหม่อีกหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินนะก็เลยพักกันไว้ก่อนนะฮะตอนนี้ก็เหลือทาง Facebook อย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับคุณ Theerachai สิทธิ์มีครูนะฮะสวัสดีครับคุณจ๋าด้วยนะฮะ เมื่อวานผมงดไลฟ์สดนะเพราะว่า ติดพันนะคุยกับคุณโก นะ ก็เป็น บุคคลเรียกว่า เป็นบุคคลที่มีความรู้มีความสามารถนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่ ถ้า คุณโกช่วยเหลือนะโครงการของเรานะก็ น่าจะ ขยายวงนะผู้ป่วยที่ยากจนได้เข้าถึงเทคโนโลยีของเราได้ง่ายขึ้นและไวขึ้น เมื่อวาน ก็เลยต้องงดไลฟ์สดนะฮะ เมื่อวานนี้อยู่ในตัวเมือง จังหวัดโคราชนะฮะ เดินทางไปเพื่อจะคุยเรื่องนี้เลย ก็จะนัดเกิดตั้งแต่ ช่วง บ่ายโมงนู่นแหละฮะช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมง แล้วก็ยาวยันเที่ยงคืนนู่นเลย นะก็ได้เจอพี่ปู บ้านบุญเรือง นะที่ ผมเคยแชร์ว่าเคย ช่วยทำงานเพลง นะ ที่ตอนนั้นผมมีความคิดนะครับว่าคนเบื่อการประชุม ผมก็เลยเขียนเป็นนิยายนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวขออ่าน คุณ Theerachai สิทธิ์มีโคบอกแชร์จาก Facebook เข้า YouTube ได้ครับอาจารย์ อ้าวแล้วผมทำไงคราวนี้ ผมต้องเป็นคนแชร์เองหรือเปล่านะหรือว่า ยังไง เดี๋ยวมาแชร์ทีหลังเหรอ เออ อันนี้เดี๋ยวค่อยขอความรู้กันอีกทีหนึ่งนะแต่อย่างน้อยวันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีพี่ อาภากุลอินกันนะฮะคุณลัคนาด้วยนะฮะเมื่อวาน ผมลา <laughs> เพราะว่าติดพันคุยกับ คุณโกนะที่เป็น คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ เรียกว่าเบียร์ช้าง จะจัดคอนเสิร์ต จะจัดกิจกรรม เกี่ยวกับคอนเสิร์ตต้องคุยกับคุณโกนะแล้วก็คุณโกก็จะไปคุยกับหาศิลปิน ว่างานนี้ นะพศนี้ ตอนนี้ต้องเจอศิลปินวง นี้นะฮะเรียกว่า โอ้โหคนเราเชื่อมั่นเลยฮะว่า คนเราถนัดกันคนละอย่างจริงๆนะเมื่อวานอยู่ในร้านอาหารชื่อร้านเสริมสวย <laughs> เออคือชื่อร้านนี่ก็แปลกนะฮะ ชื่อร้านเสริมสวยยังไม่เคยถามเหมือนกันว่าเออทำไมถึงได้ใช้ชื่อร้านเสริมสวยนะฮะทั้งทั้งที่ก็เป็นร้าน อ่า เป็นร้านที่ มีดนตรีนะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเสริมสวยแต่ทำไมถึงชื่อร้านเสริมสวยนี่อาจจะเป็น เอ่อเรื่องที่ ชวนคิดหรือเปล่านะหรือว่าบอกว่าไปไหนไปร้านเสริมสวยนะฮะ แล้วร้านเสริมสวยก็คือไม่ได้ไปทำผมอะไรฮะมา สังสรรค์กันนะครับ ก็เปิดเพลงเป็นแนวอินดี้นะเป็นแนวที่ ผมนั่งอยู่หลายชั่วโมง นะมีเพลงที่ คุ้นๆ ไม่กี่เพลงนะนอกนั้นเปิดออกมานี่ถือว่า ปีนี้ผมห้าสิบ นะห้าสิบนิดๆนะฮะ รู้เลยว่าช่องว่างของเพลงฮิตของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย มัน มัน มันมีช่องว่างจริงๆนะฮะ อย่าง คนหนึ่งที่คุณโกแนะนำให้รู้จักอันนี้ก่อนจะกลับบ้านนั้นนะ ชื่อเพลงไม่บอกเธอ นะ ผมต้องขอจดลงกระดาษเลยฮะ ใน YouTube นี่มีคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน วิวนะร้อยกว่าล้านวิวอ่ะ ผมไม่เคย ได้ยินชื่อนะครับ แล้ว ขอจดแล้วก็ขอดู ใน YouTube นะฮะแล้วเขาก็ เพื่อความชัวร์เพราะทุกวันนี้เรียกว่าการ cover เพลงเนี่ยการร้องเพลง บางคนร้องได้ดีกว่าต้นฉบับก็มีนะก็เลยขอ ให้น้องเขา confirm ว่าคนนี้ใช่ไหมนะก็ปรากฏว่าใช่เลยเข้าไปดู เป็นเพลงที่ดังมากแต่ผมเองก็ไม่ใช่คอเพลงนะเพราะฉะนั้น ผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมเบียร์ช้างถึงมั่นใจว่า ให้คุณโกเป็นแม่ทัพในการจัดงานคอนเสิร์ตต่างๆให้มันทันยุคทันสมัยในการเลือก ศิลปินที่จะเข้ามา ให้แบบทุกคนสนุกได้อะซึ่งอันนี้ต้องขอขอบคุณ พี่ปูบ้านบุญเรือง ที่ เรียกว่า ผมโทรไปปรึกษานะครับว่าเออพี่ปูผม มีความคิดว่าอยากจะเอาพลังของดนตรีเนี่ย มา ขับเคลื่อนโครงการโอโซน เค เอ็ม นะเหมือนกับ คอนเสิร์ต เมื่อ หลายปีก่อนนะคอนเสิร์ตเอดก็เรียกว่าคอนเสิร์ตแด่น้องผู้หิวโหยอ่ะภาษาไทยนะฮะก็คือสมัยนั้นมีชาวเอธิโอเปีย ผอมอดอยากไม่มี อดอาหารตายอ่ะนะครับขาดสารอาหารตาย แล้วก็ ที่ประเทศอังกฤษนะฮะ ก็ได้จัดคอนเสิร์ต เอด นะไม่ใช่เกี่ยวกับโรคเอดนะฮะแต่ว่า เขาใช้ชื่อนี้นะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแด่น้องผู้หิวโหยนี่แหละ ตอนนั้นผมเองก็ยัง ยังเด็กเหลือเกินฮะแต่ก็ยังพอจำได้ว่า โอ้มันมี เพื่อนร่วมโลกนะตัวดำพุงโลก้นปอด ขาดสารอาหาร ตาย นะในเมืองไทย ภาวะ อดตายคงจะ เอ่อคือแบบ คือเมืองไทยเรา ใน มีที่ปลูกข้าวมี อาหารการกินผมว่าค่อนข้างจะเหลือเฟือนะครับ แต่อีกซีกโลกหนึ่งเนี่ย ก็มีคนอดข้าวตายนะฮะคือที่ สมัยก่อนคือเอธิโอเปีย และดนตรีเนี่ยแหละครับ ก็สามารถที่จะทำให้โลกได้ ตื่นได้รู้จักนะก็เลยอยากจะ ทำว่านักดนตรีที่มีอุดมการณ์นะ เพื่อจะเจอนะเหมือน หาเนื้อคู่หาทีมงานแล้วกันหาทีม adventure นะที่ จะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะแล้วผมเอง ก็บอก พี่ปูไปอย่างนั้นพี่ปูก็นึกชื่อว่าเดี๋ยวติดต่อนี่เลยคุณโกเสริมสวยนะฮะ ก็ ทักทายไปนะพูดคุยส่งข้อมูลไปแล้วนะก็นัดเจอกันเมื่อวานนะเดินทาง ไกลหลายร้อยกิโลนะเพราะว่าจะหาคนเก่งเนี่ย ก็ต้องไปหาเขานะไปขอร้องเรียกว่าขอร้องได้เลยนะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าก็ตามนะฮะแต่ ผมเชื่อว่าการที่เราจะทำงานใหญ่ นะฮะเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ อันนี้พูดไม่อายว่าเป็นงานขอร้องนะคนรุ่นใหม่ๆที่มีความรู้ความสามารถ ให้เมตตาช่วยโครงการนี้หน่อยนะครับแล้วผมก็บอกอยู่นะครับว่าโครงการนี้ โอโซน เค เอ็ม เนี่ย ไม่ได้ เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะมาขายเครื่องให้ร่ำให้รวยแต่เป้าหมายเนี่ยอยากจะช่วยเหลือคนยากคนจนนะแล้วก็ผู้ป่วยที่ยากจนเนี่ย ผมว่าน่าเป็นห่วงแล้วก็เรื่องเร่งด่วนสำหรับใจผมนะว่า ถ้าคนรวยแล้วเขาป่วยเนี่ยเขาก็ไปหาโรงพยาบาล เอกชนได้นะ แต่ถ้าเป็นคนป่วยที่ยากจนเนี่ย ทางเลือกก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น เร่งด่วนใน ส่วนตัวผมเองนะครับไม่มีใครมาสั่งแล้วก็ไม่ใช่ทำตามหน้าที่ด้วยนะฮะแต่มันเรื่องของ เห็นน่ะแล้วตัวผมเอง มี นวัตกรรมโอโซน เค เอ็ม ที่มันมีผลลัพธ์ในแบบที่ดีกับเพื่อนมนุษย์แน่ๆเนี่ย พอมันเห็นแล้ว คิดทางออกได้แล้ว ไอ้ขันจะลืมลืมมันไปนะช่างหัวมันนะไม่ใช่ญาติในสายเลือดไม่ใช่นามสกุล สีทองพิมพ์เหมือนกัน ถ้าจะทำใจแบบนั้นผมว่ามันก็คงทำได้แหละแต่ผมจะไม่มีความสุขไปทั้งชีวิต ผมคิดอย่างนั้นนะครับ คือถ้า ผมไม่มีทางออก ไม่มีนวัตกรรมนี้ที่แก้ปัญหาให้กับสังคมได้เนี่ย มันอาจจะทำให้ผมไม่ต้องคิดมากนะครับอาจจะลืมๆไปเพราะว่า อาจารย์ในมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ผมจำได้ว่าท่านบอกว่าปัญหาบนโลกใบนี้ มีปัญหาที่แก้ได้กับแก้ไม่ได้นะครับ ปัญหาที่แก้ไม่ได้ไม่ต้องไปกุ้มมันเขาว่าอย่างนั้น พอกุ้มไปก็แก้ไม่ได้ เอาพลังงานที่เหลือไปสนใจปัญหาที่เราแก้ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นปัญหาบางอย่าง นะครับผมต้องยอมรับเลยว่า มันเกินเอื้อมผมอะมันแก้ไม่ได้ด้วยด้วยตัวผม เอออาจารย์ที่พระจอมเกล้ายังยกตัวอย่างครับเช่น ฝนตกแดดออกเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ เราแก้ไม่ได้กุ้มใจไปก็เท่านั้นซึ่งมันเรื่องจริงนะฮะบางคนในฝนตกแล้วก็ไม่มีความสุขหงุดหงิดนะหรือแดดออก ร้อนแรง เราบ่นไปก็เท่านั้นแหละนะครับเพราะว่าเราไปปิดพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปห้ามลมห้ามฝนมันไม่ได้ อันนี้คือเป็นปัญหาที่เรา แก้ไม่ได้ นะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ต้องไปกุ้มใจมัน แต่ถ้าปัญหาไหนที่เราเปลี่ยนแปลงได้ นะแก้ไขได้อันนั้นแหละ ค่อยกุ้มค่อยจดจ่อ ค่อย ดำเนินการ ซึ่งปัญหา เรื่องของโอโซน เค เอ็ม เนี่ยมันสามารถไปแก้ ความเจ็บป่วยของ ประชาชนนะที่ยากจนเนี่ยมันสามารถทำได้นะท่าน search ดูใน Google ดูก็ได้นะฮะโอโซน เค เอ็ม นะแล้วก็โอโซนบำบัดเนี่ยมีหมอ ที่มีอุดมการณ์ได้พูดไว้ใน YouTube นี่เยอะเหลือเกิน นะ เยอะจริงๆนะครับ ก็ ไม่ใช่อุปทานแน่ๆนะครับบางช่วงบางตอนคุณโกยังถามอยู่เลยว่ามันรักษาได้จริงเหรอมันมีผลขนาดนั้นได้จริงๆเหรอนะฮะเมื่อวานก็ให้เอกสารไป หลายเล่มเลยครับหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือ ของนายแพทย์สุรพลลักษณ์ปทุม ก็เป็นนายแพทย์ที่เขียนหนังสือโอโซน เพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม เล่าที่มาที่ไปเสร็จเลยครับว่าไปถ่ายที่ มหาลัยจุฬา ซึ่งมหาลัยจุฬาก็ยังมีต้นฉบับนี้อยู่นะเผื่อบางคนที่รักการค้นคว้านะแล้วก็อยากจะมาช่วยเหลือโครงการผม แล้วกลัวจะเสียชื่อเสียง ว่ามันจะจริงไม่จริงเนี่ยก็อาจจะไปตามรอยที่อาจารย์บางคนบอกก็ได้นะครับจะได้ มั่นใจ นะเพราะไอ้การที่ ทุกๆท่านจะมาร่วมด้วยช่วยกันผมไม่อยากให้เสียเวลา นะไม่อยากให้เสียชื่อเสียง นะแต่ผมเล็งเห็นแล้วครับเลเซอร์ด้วยสายตาผมแล้วว่าปัญหาเนี่ยเราเอาอยู่นะครับถ้าได้ร่วมมือ ร่วมไม้กันจริงๆนะฮะนักดนตรี ที่ ตอนนี้โควิดมันก็ทำให้บางคน งานซาหรือถึงขั้นตกงานเลยก็เยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้างานนี้ เราได้เล่นดนตรี อย่างมีประเด็น นะ เหมือนที่ผมเคยบอกว่าทหารที่ออกไปรบเนี่ย สิ่งที่สำคัญ ที่ต้องพกติดตัวไปด้วยไม่ใช่อาวุธ อาวุธมันก็สำคัญอยู่แหละแต่อุดมการณ์ว่าไปรบเพื่ออะไรเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้กับยุทโธปกรณ์นะฮะนั้นไอโครงการนี้เนี่ยผมและจิตอาสาทุกๆท่านเนี่ย ผมว่าคนที่ยังเหนียวแน่นอยู่เนี่ยรู้ว่าเรารบเพื่ออะไรนะเรารบ เราสู้กันนะช่วยกันเกาะกลุ่มกัน เพราะเรารู้ว่าชีวิตของเพื่อนมนุษย์ มีค่า แล้วเราเอาอยู่เราช่วยได้นะช่วยบรรเทาได้นะไอ้ข้อนี้ ผม มั่นใจถึงได้ไปหาพระอาจารย์พยอมกัลยาโนนะเพราะว่ารู้อยู่ว่าพระอาจารย์พยอมท่านเป็นพระที่ตรงนะเป็นพระที่ชัดเจน และถ้ามาลอยๆไสยศาสตร์เป็นแนวแบบ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ นะเลื่อนๆลอยๆว่า มันมีจริงๆหรือเปล่าโอโซนบำบัดเนี่ยเอกสารเหล่านี้ผมก็มอบให้พระอาจารย์พยอมทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อให้ท่านได้มั่นใจนะเพราะชื่อเสียง พระอาจารย์พยอมท่านอยู่คู่แผ่นดินไทยแล้วก็ดังไปผมว่าทั่วโลกแหละ ที่ท่านเอง ได้ทำความดีมาทั้งชีวิตนะจะมาเสียเพราะ เด็กบางบัวทองอย่างผมเองก็เป็นคนบางบัวทองนะจังหวัดนนท์เนี่ย มันไม่บังควรเลยฮะผมผูกพันกับวัดสวนแก้วมาตั้งแต่เด็กเลยด้วยซ้ำไปนะฮะแต่รู้ว่าโครงการนี้ดีแน่นะก็ไป บอกท่านท่านก็ได้ตัดสินใจเอามาลองดูแล้วท่านก็แรกๆนะท่านยังบอกเลย สาเหตุที่ให้ตั้งโอโซน เค เอ็ม ให้คนมาใช้บริการ ข้างกุฏิหลวงพ่อเนี่ย เพราะอยากจะสังเกตว่าเรา ผมเป็นคนยังไง พฤติกรรม หรือโดยรวมอะท่านเองก็มาบอกอันนี้คือท่านเทศออกไมค์นะให้กับญาติโยมที่ ที่มาฟังในวันพระหรืองานอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะแต่ท่านก็ พูดบอกไปนะมีอัดเทปไว้ด้วยนะฮะเป็นเป็นซีดีเลยแหละว่า ใครที่มาวัดสวนแก้วก็มีโอโซน เค เอ็ม นะมาใช้กันเนี่ย แต่กว่าจะอาตมาจะวาง ไว้วางใจเนี่ยก็ดูเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ว่าว่าผมเองจะมา ทำให้วัดนี้เสียชื่อเสียงนะแต่พอท่านมั่นใจก็ ขยับขยายศาลาใหญ่เลยนะที่กันแดดกันลมกันฝนได้ นะก็ถือว่า คนที่รุ่นหลังเนี่ยจะมาร่วมด้วยช่วยกันสบายใจได้ครับว่าโครงการนี้ ท่านจะมีความสุขผมบอกได้อย่างเดียวนะฮะเรื่องเงินทอง รับประกันไม่ได้ว่าท่านจะได้เงินได้ทองเพราะผมเองทำไปนี่ก็ยังขาดทุนนะหมดตูดอยู่แต่ก็ยังไม่ได้อดตายนะครับแต่สิ่งที่ได้คือความสุขที่เพื่อนมนุษย์ดีขึ้นเพราะพวกเราจับกลุ่มกันนะครับ เอาตอนนี้สองทุ่มเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะก็มาบอกกล่าวกันว่าเมื่อวานงดไลฟ์สดเพราะไปคุยงาน นะเมื่อคืนก็ ยันเที่ยงคืนด้วยนะครับนั่งหาจังหวะที่แบบเออ คือคุณโกพอแขกมาเยอะๆท่านก็ไปคุยงาน กับ ลูกค้านะโอกาสที่จะมาแวะกันคุยกัน ก็ อาจจะยังไม่เยอะแต่ไม่เป็นไรผมเองก็ รอแล้วก็ซึมซับบรรยากาศนะว่าโอ้คนที่มาแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็ดนตรีมันเปลี่ยนไปยังไง แล้วก็ นั่งคิดงานต่อนะครับกว่าจะได้คุยกันอีกทีก็เกือบเที่ยงคืนแต่เป็นนาทีที่มีความสุขนะครับเพราะว่าการที่เราได้สร้างมันกับมือนะได้เห็นโครงการนี้มันเติบโตกับตาตัวเองตั้งแต่ศูนย์นะตั้งแต่ติดลบเลยด้วยซ้ำไปมีแต่อุดมการณ์ล้วนๆแล้ว วันหนึ่งมันจะออกไปพังงาดออกไปช่วยคนเนี่ย ผมรอคอยด้วยความตื่นเต้นนะครับแล้วก็ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันเบอร์ผมเบอร์เดิมนะศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม แปด สี่ แปด หกนะครับยินดีที่จะ ปรึกษาพูดคุยนะเพื่อที่จะ ทำให้โครงการนี้ ออกไปช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุดนะครับทั้งคนรุ่นใหม่รุ่นเก่ามาผนึกกำลังกันเนี่ยผมว่างานนี้ความสุขมันจะล้นเลยแหละเพราะเพื่อนมนุษย์จะได้ประโยชน์นะครับ งานนี้ พูดเผื่อให้คนใหม่นะแต่คนเก่าที่ร่วมด้วยช่วยกันมา เนี่ยอย่างพี่บุตรพี่นึกนะคุณ Theerachai สิทธิ์มีครูนะฮะพี่อาภคุณอินกันเนี่ยพี่มุทิตาเนี่ยก็ได้เห็นมาแล้วนะครับว่า ผมว่าพวกพี่ๆนี่มีความสุขแน่ๆนะครับเพราะ ที่เราให้บริการไปเนี่ย แต่ละคนเขาดีขึ้น มันประเมินค่าไม่ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สองทุ่มหนึ่งนาทีนะวันนี้มารายงานให้ทราบว่ายังมีชีวิตอยู่ยังคง มุ่งหน้าวางแผนนะด้วยใจระทึกเลยครับว่างานนี้ใครน่าจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะเพิ่มอีกสักคนสองคนหรือมาจะเป็นกองทัพเลยก็ยิ่งดีนะครับ เอาละครับนอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีขอให้ท่านร่ำรวยแข็งแรงแล้วก็มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ